รมราโชวาทและพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้า ในพระราชพิธีประทานปริญญาบัตรแก่นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีความว่า ความสุจริตก็ดี ความมุ่งมั่นในประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี จะเกิดขึ้นและยั่งยืนอยู่ด้วยอะไร ความสุจริตและความมุ่งมั่นในประโยชน์นั้น จะเกิดขึ้นยั่งยืนอยู่ได้ด้วยสติกับปัญญา สติก็คือความรู้และลึกรู้ ปัญญานั้นตามภาษาที่ใช้กันมีความหมายหลายอย่างเช่น เจ้าปัญญา แปลว่า ฉลาดหลักแหลมมีเล่ห์เหลี่ยม ทาสปัญญา แปลว่า โง่ทราม จนปัญญา แปลว่า หมดทางคิด ไม่มีปัญญา แปลว่า ไม่มีความสามารถก็ได้ ไม่มีความรู้ความคิดก็ได้ ไม่มีทาง ไม่มีโอกาสก็ได้ ไม่มีทรัพย์ก็ได้ แต่ในที่นี้ จึงต้องจำกัดความหมายลงไปว่า ปัญญาคือ ความรู้ชัด ที่เกิดขึ้นจากความฉลาดสามารถคิดพิจารณาอย่างถูกต้อง แยบคายตามเหตุผลและการที่ว่า ความสุจริตและความมุ่งมั่นจะบังเกิดอย่างยั่งยืน อยู่ได้เพราะสติกับปัญญา เพราะฉะนั้น หมายความว่า เมื่อบุคคลมีสติรู้ตัว มีปัญญารู้ชัด ในคุณค่าของความสุจริต และการสร้างความสร้างสรรค์ ความเจริญบนพื้นฐานของความสุจริตแล้ว ก็จะเกิดความเป็นความนิยม ความเชื่อมั่น และพึงใจในความดี สิ่งดีและการทำความดีนั้น ทำให้ความมั่นใจพึงใจนั้น ก็จะอุดหนุนประคองความสุจริต พร้อมทั้งความมุ่งมั่นที่จะทำดี ให้คงอยู่ได้ตลอดไปไม่เสื่อมถอย บัณฑิตที่จะออกไปเริ่มชีวิตใช้งานใหม่ ขอให้สังวรระวังตั้งสติระลึกรู้ตัวให้มั่นคง อย่าปล่อยให้สิ่งเย้ายวนหรือความมักง่าย นำพาให้เสียการเสียโอกาส หมั่นคิดพิจารณาหาเหตุผลในสิ่งต่างๆโดยหนักแน่น ให้เกิดปัญญารู้ชัดเสมอ จักได้มีรากฐานความคิดจิตใจอันสุจริตมั่นคงสำหรับรองรับสนับสนุนวิชาความรู้ได้อย่างเต็มที่ และสามารถประกอบกิจการงานได้ทุกระดับอย่างมีประสิทธิภาพครับ ขอบคุณครับ